สวัสดีค่ะ อุ๊แบดมินตันฟันทุกเทคนิคบอสแคสตีที่มารับใช้เพื่อนๆที่รักการตีแบดทุกคนมาอีกแล้ว โอเค วันนี้อุจะมาพูดในเรื่องของ จุดตบลูกแบดอยู่ตรงไหนเอ่ย เพื่อให้เพื่อนๆได้รู้ว่า โอเค จุดนี้แหละเป็นจุดของเรานะที่สามารถตีแล้วเนี่ยลูกแบดเราจะตบสวยมากเลย กดจิกแล้วก็ได้คะแนนนะคะ อ่ะโอเค รู้ไหม ว่าทำไมเพื่อนๆถึงไม่สามารถตบลูกได้ ทั้งๆที่ก็รู้ทุกอย่างทำท่าได้ทุกอย่าง ความลับ อุจะบอกที่นี่เป็นที่แรกนะคะ เพื่อนๆตั้งใจฟังนะ ก็เพราะว่า เพื่อนๆสงสัยไงล่ะ อ่ะงงแล้วสิสงสัยเกี่ยวอะไรใช่ไหม ทำไมเพื่อนๆดูนะ ในการที่จะให้ลูกแบดเนี่ยมันพุ่งไปใช่ไหมคะ สมมติว่าลูกแบดลอยขึ้นฟ้าโด่งใช่ไหมแล้วเพื่อนๆเนี่ยตีแบดเป็นกันทุกคนเลย จะทำการตบนะ เพื่อนๆเอาแต่คิด ระหว่างที่เพื่อนคิดเนี่ยว่า เอ้ย จะต้องจุดไหน จะต้องทำยังไง กลัวติดเน็ตอะไรบ้าง เพื่อนๆรู้ไหม ว่าลูกแบดของเราอะค่ะ มันไม่ได้หยุดนะ มันค่อยๆตกลงไปเรื่อยๆ จากที่สูงเนี่ยจะค่อยๆลดระดับลงเรื่อยๆ แล้วเพื่อนๆตีจุดไหนก็ไม่รู้แล้วแถมตีช้าด้วยดังนั้นเนี่ย แน่นอนเลยค่ะ ติดเน็ตชัวร์ โอเคไหม รู้หัวใจเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุบอกหัวใจเลย ในการตบเพื่อนๆไม่ต้องกลัว อุ confirm ทุกคนตบลูกเป็นทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้น หยุดสงสัยได้แล้วค่ะ ว่าทำไม่ได้หรือว่าอะไรยังไงนะคะ ในการตบเนี่ยจังหวะในการตบ มันจะเป็นจังหวะที่เร็วและแวบเดียวแทบจะไม่ได้คิดเลยค่ะ เพราะถ้าเพื่อนๆคิด ลูกแบดจะตกลงเรื่อยๆ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่คิด แล้วตีเลย เพื่อนๆจะสามารถตีในจุดที่ลูกแบดสูงที่สุด และลูกแบดจากสูงที่สุด จะถูกกดลงอย่างรวดเร็ว นั่นแปลว่าอะไรคะ จังหวะนั้นแหละค่ะ ที่เพื่อนๆเนี่ยตบลูกได้แล้ว แล้วลูกไม่ติดเน็ตด้วย เพราะอะไร เพราะเพื่อนๆหาจุดสูงสุดไง และเพื่อนๆก็ ทำมันเลย ถูกไหม เพื่อนๆตีกดลูกจากสูงสุดจุดสูงสุด แล้วจะติดเน็ตยังไง ถูกไหมคะ โอเค พอรู้แล้วนะ ทีนี้อุ้ยจะมาทวนท่าออโต้ในการตีเหมือนเดิมนะ เพื่อทำให้เพื่อนเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเลยนะคะ อย่างที่บอกถ้าเพื่อนอยากตีแบบไม่ต้องคิดอะไรเนี่ย แล้วต้องใช้แขนซ้ายกับแขนขวาสัมพันธ์กันค่ะ แขนซ้ายนะคะ ยืดขึ้นไปสูงๆเหมือนขอลูกเลย ยกสูงๆทีนี้ ในการตีลูกแบดโดนเนี่ย ลูกแบดลอยสูงใช่ไหมให้มันอยู่ใกล้ๆมือที่ขอแล้วนะ อ่า พออยู่ใกล้ใช่ไหมเราดึงมือที่ขอในจังหวะนี้เลยปั้ง แล้วแขนขวาตบลงมาเลย ตบในจังหวะที่ลูกแบดอยู่จุดสูงสุด แต่ไม่ใช่แบบสูงตั้งฉากนะ จะสูงไปข้างหน้า โอเคไหมคะเพื่อนๆ แค่นี้เองค่ะ เพื่อนๆก็ทำได้แล้วค่ะ เอาใหม่นะ ลูกแบดค่อยๆลอยมาลอยสูงตั้งฉาก เก้าสิบ องศายัง ให้ตูดตกลงมานิดนึง นิดเดียวพอนะเพื่อนๆ ขอแขนซ้ายสูงๆ ดึงลงขวาตบ จบ โอเคไหมคะ โอ้โห ต้องใส่อารมณ์นิดนึงค่ะ เพื่อให้เพื่อนเนี่ย ได้รู้ว่า โอเค มันไม่เกี่ยวกับอะไร แต่เราไปสงสัยมัน ถูกไหม สรุปนะ จุดตกลูกแบดคือจุดที่สูงที่สุด ลดลงมาจาก เก้าสิบ องศา และตูดลูกแบดพูดง่ายๆ เวลาลูกที่มันขึ้นใช่ไหมตูดลูกแบดจะลอยขึ้นไปใช่ไหมคะ หลังจากที่ตูดลูกแบดตกลงมาเพียงแป๊บเดียวเนี่ย เพื่อนๆ เอาแขนขวา แขนซ้าย ดึงแล้วตบแขนขวาได้เลย จังหวะที่ตูดลูกแบดลอยขึ้น แล้วตกนะ เพื่อนๆตบเลย โอเคไหมคะ ลอยอยู่หน้าเรา เนาะ โอ้โห วันนี้อูใส่ accent อารมณ์มากกลัว เพื่อนๆจะตบไม่ได้นะคะ อูต้องพูดนิดนึง โอเค ลองไปฟังซ้ำดูนะคะเพื่อนๆ ย้ำอีกทีหนึ่ง อย่าสงสัยตบไปเลย โอเคนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่มารับฟังอูแบดมินตันฟันทุกเทคนิคบอสแค่ดีๆนะคะ โอเค อูขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นในทุกๆวันเลยนะคะ ไปเก่งแบดกันทุกคนเลย ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย